ไหวปะวะข้างหลังเนี่ยไหวปะวะ
เฮ้ยพี่
อยู่
เฮ้ยทำมัน
อย่า ไอพี่ผู้นั่งมั่งดีกว่าวะ ไปดิเก่งนัก ไปยังไงเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
พี่ซี
ไปเลยไอ้น้อง
อ๋อโอ้ตัวกูเป็นร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย ก็
ไฟกระพริบด้วยปิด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 รีบรีบดิ โอ้ยแม่ง
ก็ มึงไป
ไปน้องไปไปเอ้ยรอดไว้รอดไว้รอดไว้ เอ้
อืม
ยอยู่ อยู่ดึงดึงขึ้นอยู่ดึงขึ้น เห็นอะไรแวบๆวะ โอเคหยุด เปล่าแป๊บเดียวพี่ก็มาถึงจุดที่เองเกิดเลย
เฮ้ยพี่ดูไอ้ข้างหลัง
เออ
เสียงมันหมาหอนเลยพี่
เอ็งมัวแต่ ติดเลย
มัวแต่อะไร
หนึ่ง
ขึ้น
จะขึ้นยังไง
ขึ้น
ขึ้นยังไงเนี่ย
เออ โอ้ยความเร็วสองร้อยกิโลเมตร
พี่ผู้เบรก
อืม speedrun
ไปกันเลยเบรกเบรก
speedrun
ไปร้านรู้เองทำได้ไหม ไอ้ผู้หญิงสองคนนั้นข้างหน้าทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อพี่เถอะ
เฮ้ยหลบไป ไอ้พวกผู้หญิง ชายชาตรีเขาเดิน
ไปเลยน้องรู้เองทำได้เว้ย เลย เขาลองเรา
ไม่ โคตรเก่ง
อืมเนี่ยเขาให้เบรกให้เบรกแบบเล็กๆน้อยๆแม่งกดเบรกค้างกูก็เดินไม่ได้อย่างเงี้ย
โตเกียวดิฟ
ไปเลยเขียวแล้วไอ้น้องพี่รู้เองทำได้เว้ย
เฮ้ยแต่ว่า
เอาละตรงนี้อีกแก
ไปแล้วนะพี่
แล้วมันยังไฟแดงอยู่อ่ะชิบหายละ